อีท
ก้อยว่าไง
กูเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ
อืม
คือ กูยืมเงินมึงหน่อยได้ปะวะ พอดีมีเรื่องต้องใช้ด่วนวะ ตอนนี้ด้วย
ตอนนี้เลยเหรอ แล้วมึงจะเอาเท่าไหร่
20,000วะ
20,000โอ้ อืม เอาเลขบัญชีมึงมา อันนี้ใช่ไหม20,000นะ
อือฮึ
มึงจะเอาเงินไปทำไมเยอะแยะวะ ต้อง20,000เลยเนี่ย
กูว่าจะเอาไปเที่ยวกับเพื่อนรุ่นกูที่ภูเก็ตวะ กูจะเลี้ยงเหล้าพวกมันอะ เรื่องนี้กูเสียหน้าไม่ได้จริงๆว่ะมึง
นี่คือเหตุผลที่มึงมายืมเงิน20,000จากกูเนี่ยนะ ถ้าเป็นเหตุผลนี้ กูขอยังไม่ให้มึงยืมนะ
พูดงี้หมายความว่าไงวะมึง
ก้อย มึงจำไม่ได้เหรอวะ ครั้งที่แล้วมึงก็เพิ่งยืมเงินในพงไปตั้งหลายหมื่น จนตอนนี้เนี่ย มึงยังคืนมันไม่หมดเลย มึงรู้เปล่าไอ้เงินก้อนนั้นเนี่ย ไอ้พงมันตั้งใจเก็บไว้ให้ลูกมันเรียนหนังสือนะเว้ย มึงถึงทะเลาะกับมันใหญ่โตไปครั้งที่แล้วเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่กูเหรอวะ ที่เข้าไปเคลียร์ให้กับพวกมึงเนี่ย มึงจำไม่ได้เหรอ
อีท สังคมแบบกูอะ มันต้องมีเพื่อนเยอะกว่าศัตรูนะเว้ย คือกูต้องมีเพื่อนเยอะๆมึงเข้าใจกูหน่อยดิ
ไอ้เข้าใจอะเข้าใจ กูก็ไม่ได้ห้ามให้มึงมีเพื่อนซะหน่อย แต่กูแค่อยากให้มึงรู้จักการประมาณตนก็แค่นั้นเอง อย่างตอนนี้เนี่ยมึงยังไม่มีแต่ถ้ามึงไปให้คนอื่นอีกก็จะเป็นตัวมึงนี่แหละที่เดือดร้อน การที่มึงทำแบบนี้นะ มันไม่ได้ช่วยเพื่อนรักมึงมากขึ้นนะเว้ย
มึงจะพูดอะไรเยอะแยะ มึงไม่อยากให้กูยืมมึงก็บอกมาตรงๆมึงจะสาวเรื่องสาวราวอะไรให้มันเยอะแยะมากมายวะ มึงเป็นคนแบบนี้ไง เพื่อนมึงถึงได้น้อยอะ
โอ้โห
หัดเข้าใจคนอื่นซะบ้างนะ
เออกูไม่พูดแล้ว แต่ตัวมึงอะอย่าลืมนะ ว่ามึงยังมีภาระอีกเยอะ ไหนจะพ่อมึงน้องมึง ลูกมึงอีก นี่กูเตือนมึงด้วยความหวังดีนะเว้ย
มึงพอเลย กูถามมึงจริงๆเหอะ กูกับมึงยังเป็นเพื่อนกันอยู่ปะวะ
โห
ถ้าวันนี้ กูมายืมเงินมึง แล้วไม่ให้กูอะ กูว่าเลิกเป็นเพื่อนกันเลยดีกว่าวะ
เลิกเป็นเพื่อนเลยเหรอ นี่มึงกะจะเลิกเป็นเพื่อนกับกูด้วยอีเรื่องยืมเงินแค่นี้เนี่ยนะ
อืม
โห ถ้ามึงคิดได้แค่นี้ ก็เรื่องของมึงเหอะกูไม่อยากยุ่งกับคนอย่างมึงแล้วแม่ง
ได้ มึงกับกูขาดกันเถอะ
เออเรื่องของมึงเลย
เออ
เฮ้ยอีก้อยพูดถึงอ่ะกูอยากไปภูเก็ตเร็วๆแล้วอ่ะครั้งก่อนอ่ะโคตรมันเลยมึงจำได้ปะ แล้วครั้งเนี้ยมึงจะจัดหนักอีกปะวะ เพื่อนๆปีที่แล้วนะโคตรประทับใจมึงเลยว่ะปีเนี้ยมึงต้องจัดหนักกว่าเดิมนะเว้ย อีก้อย อีก้อย
ฮะ
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
กูคิดว่าจะเอาอะไรไปดีบ้างวะ
เออมันต้องอย่างนี้ดิวะนี่ดิเขาถึงเรียกว่าซื้อใจเพื่อนแต่ว่าปีเนี้ยกูไม่มีตังค์นะ พวกเออะก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องเงินอะมึงจัดการได้ใช่ปะ อ้าว มึงมองหน้ากูแบบนี้คือหมายความว่าไงอะ ไม่โอเคใช่ปะ ได้ ถ้ามึงไม่ออกเงินให้กูกูก็ไม่ไปพวกเอก็ไม่ไปเหมือนกัน แล้วมันก็จะไปบอกเพื่อนว่าทริปครั้งนี้ที่ล่มอ่ะก็เป็นเพราะมึงแล้วมึงคิดดูนะเพื่อนๆอ่ะเขาก็จะคิดว่ามึงอ่ะเป็นพวกหลอกลวงโปรโมตตัวเองว่าเยอะไงพอถึงเวลาทำจริงอ่ะก็ทำไม่ได้ <laughs> เรื่องของมึงเลยแล้วกัน
อ้อย เดี๋ยวก่อน ใครบอกว่ากูจะล่มล่ะ ของแค่เนี้ยไม่มีปัญหาสำหรับกูหรอก สำหรับเพื่อนอะกูมีให้เสมออยู่แล้ว
เอ้ยต้องอย่างนี้ดิวะอ่ะอ่ะกินกินวันนี้มึงเลี้ยงนะ
ก้อย พี่หายไปไหนมาเนี่ย จานตามหาพี่ตั้งนาน
มีอะไร
โทรไปก็ไม่รับ
มีอะไร พี่อยู่กับเพื่อนเนี่ย เห็นไหม มีอะไรเนี่ยพูดมาดิ น่ารำคาญ
น่ารำคาญงั้นเหรอ พี่รู้ไหมว่าตอนเนี้ยพ่อเข้าโรงพยาบาล เมื่อเช้าพ่อออกไปตักบาตรและโดนรถชน จานเนี่ยเป็นคนพาพ่อไปโรงพยาบาล ตามหาพี่ก็ไม่เจอ
พ่อ แล้วพ่อเป็นไงบ้างอะ จานมึงดูแลพ่อยังไงเนี่ย
พี่จะมาโทษจันตอนนี้มันก็ไม่ใช่ปะ แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรด้วย แล้วตอนนี้เงินในบ้านก็ไม่มีสักบาท แล้วจะเอาเงินที่ไหนมารักษาพ่อ พี่มีทางหาเงินไหมตอนนี้
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
อ้าวไอ้ก้อยนี่มึงไม่มีเงินเลยเหรอวะ แล้วมึงจะมาทำอวดร่ำอวดรวยทำไมอะ อย่างนี้มึงก็ไม่มีเงินพาพวกกูไปเที่ยวแล้วอะดิ มึงอะหลอกลวงจอมปลอมคบเป็นเพื่อนก็ไม่ได้ มึงจำคำกูไว้เลยนะคนอย่างมึงอะไม่มีวันหาเพื่อนตายได้หรอกไอ้กระจอก
พี่มีเพื่อนแบบนี้ได้ไงอะ คนดีๆคนที่เขาจะคิดจะช่วยเหลือพี่อะ พี่ก็ไปตัดความสัมพันธ์ซะหมด ทำไงล่ะทีนี้พี่อีทเพื่อนที่ดีของพี่พี่ก็ไปทะเลาะกับเขา เราคงหมดหนทางช่วยพ่อแล้วล่ะพี่ พี่ก้อย นี่ค่ารักษาพี่ ทำไงล่ะทีนี้ ถ้าเราหาเงิน60,000มาไม่ได้ พ่อก็ไม่สามารถผ่าตัดได้ และโอกาสที่จะรอด น้อยมากเลยนะพี่
ฮัลโหลมึง กูขอยืมเงินมึงหน่อยได้ปะวะ มึง กูขอยืมเงินมึงหน่อยได้ปะวะ พ่อกูเข้าโรงพยาบาลมึง
ดูสิพี่ คนที่พี่ต้องไปเลี้ยงเขาอะ เวลาที่พี่ต้องการใช้เงินอะไม่เห็นมีใครหน้าไหนโผล่มาช่วยพี่เลยสักคน เพื่อนที่พี่บอกว่ามันดีนักดีหนา
เฮ้ยก้อยกูเดียวพ่อโดนรถชนเหรอเฮ้ยมึง โอเคปะเนี่ย พ่อเป็นไงบ้าง
มึง
โห
มึงมาทำไมเนี่ย มึงจะมาซ้ำเติมกูใช่ปะ
เฮ้ยมึง
อ๋อ มึงสะใจแล้วใช่ปะ
เฮ้ยก้อย ทำไมมึงพูดแบบนี้วะ ที่วันนั้นกูพูดไปทั้งหมดเนี่ย เพราะว่ากู เป็นห่วงมึง กูเห็นว่ามึงเป็นเพื่อนกูคนนึง มึงคิดเหรอ ว่ากับไอ้เรื่องแค่นั้นเนี่ย จะทำให้กูกับมึงเลิกเป็นเพื่อนกันได้ มึงยังเป็นเพื่อนกูอยู่เสมอนะเว้ย แล้ววันนี้เพื่อนกูเดือดร้อนเนี่ย กูต้องช่วยเพื่อนกูดิวะ
พีท
กูขอพูดอีกอย่างนะ ไอ้เพื่อนที่คอยกินคอยเที่ยวกับมึงไปวันๆเนี่ย มึงรู้ใช่ปะว่าพวกแม่งก็เป็นได้แค่เพื่อนกิน กูไม่เห็นแม่งจะจริงใจกับมึงสักคน ส่วนมึงเนี่ย คือเพื่อนกู กูรู้นิสัยมึงดีที่สุดแล้ว แล้วมึงจำไว้เลยนะ ความหมายของคำว่าเพื่อนเนี่ย เพื่อน คือคนที่ไม่ทิ้งกัน คือคนที่คอยเติมเต็มความรู้สึกให้กันและกัน ถึงแม้ว่าเพื่อนจะไม่ใช่ทุกอย่าง จะไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต แต่เพื่อนแท้เนี่ย เขาไม่มีวันทิ้งกันนะเว้ย กูพูดมานานพอแล้วเดี๋ยวกูไปเคลียร์เรื่องค่ารักษาให้ น้องจัน เดี๋ยวพาพี่ไปที่เคาน์เตอร์ที เดี๋ยวพี่เคลียร์เรื่องนี้ให้
อีก กูขอบคุณมึงมากเลยนะ กูขอโทษนะ
ไม่เป็นไร อันนี้ก็จำไว้เป็นบทเรียนนะมึง วันนี้มันต้องไม่เป็นไร เก่งมาก